ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ คลิปนี้เราก็จะมา รีด slope นะพี่น้องนะ ตอนนี้เราก็ กดดินให้มันแน่นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรีดนะครับ กดดินก่อนนะครับ ไล่กดดินก่อน ยังไม่ รีดนะครับ ยังไม่รีด แค่กดดินให้มัน เป็นแนวก่อนครับ ให้มันแน่นก่อนนะครับ ตรงไหนไม่พอก็เสริมดินเอานะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ปกติเราจะ ถ้าเราขุดเสร็จเรายังไม่เก็บงานนะพี่น้อง เราจะขุดให้เสร็จให้หมดก่อนนะครับ ค่อย เก็บงานนะครับ แต่ว่า กลัวฝนตกครับ ฝนตกมาแล้วจะเก็บงานยากครับ ก็เลยต้องไล่เก็บก่อนนะครับ ขุดเสร็จก็ต้องเก็บเลยนะครับ ขุดเสร็จเก็บตามเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าฝนตกลงมานี่แย่นะครับ เละครับ ทำงานไม่ได้ครับ เราก็เลยต้อง ขุดแล้วเก็บเลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บกลับไปคืนนะครับ เพราะว่า พี่น้องอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่า รีด slope เป็นยังไงนะครับ อีกอย่างมันติดรถอีกคันนะครับ รถอีกคันอยู่ติดกับผมเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าซันวาร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จ๊ะเอ๋นี่ครับ อยู่ตรงนี้เองครับ <laughs> ก็เลยไปไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องเก็บกลับมาคืนก่อน กำลัง หักกิ่งไม้อยู่เจ้าสันวา นี่นะครับรีดเลยนะครับ เราต้องยืนรถได้เป็นวงกลมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปตรงๆนะครับ แล้วก็ยืนรถแล้วก็โค้งตามไปเรื่อยนะครับ นี่ครับรีดขึ้นมาครับ นี่นะครับ รีดขึ้นมาเลยครับ ถ้าจะเอาให้เนียนก็เก็บกลับมาอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องนะ นี่เราก็รีดไปก่อนนะครับ ไล่ดินก่อนนะครับรีดไล่ดินไปก่อนนะครับ มันไม่เหมือน รีดตรงนะครับ รีดโค้งนี่ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ดินขาดแล้วครับ หาดินมาใส่ก่อนครับ ดินขาดครับตรงนี้เป็นรู รีดอีกครับ รีดสั้นๆแบบนี้จะรีดยากหน่อยนะครับเพราะว่า มัน ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่ามันรีดยากนะพี่น้อง <laughs> โอ้ พูดไปก็งงไป นี่นะครับ จานเคิงนะ จานเคิงก็แต่ง slope ก่อนนะครับแต่ง slope ขูดดินขึ้นนะครับ นี่ครับสระ วงกลมครับ ขุดแบบเนียนๆเลยนะครับ ความลึกอยู่ที่น่าจะ7 เมตรครับ ความลึกอยู่ที่น่าจะ7 เมตรถึง8 เมตรนะครับ ตัวนั้นใช้ปีก ข้างเดียวนะครับ เพราะว่า ปีกอีกข้าง ได้ ธุดงค์แล้วครับหัก เจอรากไม้ครับเมื่อวาน นี่นะครับ เก็บงานรีดแต่งไปเรื่อยๆครับ ขุดแต่งไปด้วยนะครับ กลมดิกเลยครับ สระวงกลม สวยงามมากครับครูอาจารย์เคิงยิ้มครับ เห็นถ่ายคลิปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ